ลองจินตนาการถึงการเดินทางข้ามประเทศที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ จากความวุ่นวายของกรุงเทพมหานคร สู่ความสงบของเมืองเชียงใหม่ไม่ใช่ด้วยเครื่องบินหรือรถบัส แต่ด้วยรถไฟที่งดงามและโด่งดังที่สุดขบวนหนึ่งของประเทศไทย รถไฟด่วนพิเศษขบวนที่ 9 อุตราวิถี การเดินทางข้ามราตรีที่พาเราผ่านหัวใจของแผ่นดินไทย การเดินทางเริ่มต้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สถานีรถไฟที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในประเทศ บรรยากาศเต็มไปด้วยผู้คนเสียงประกาศก้องไปทั่วความตื่นเต้นของนักเดินทางที่กำลังจะออกเดินทางสู่จุดหมายใหม่ ท่ามกลางความคึกคักนั้นรถไฟขบวนสีเงินแถบน้ำเงินและเหลืองจอดนิ่งอยู่บนชานชาลา เงาวับภายใต้แสงไฟ อุตราวิถี หมายถึง เส้นทางสู่ทิศเหนือ และคืนนี้มันจะพาผู้โดยสารหลายร้อยคนเดินทางผ่านภูมิประเทศอันหลากหลายของประเทศไทย เมื่อก้าวขึ้นขบวนคุณจะรู้สึกถึงความสะดวกสบายทันที ภายในตกแต่งอย่างเรียบหรูสะอาดตาและทันสมัยห้องโดยสารแบ่งเป็นเตียงนอนชั้นหนึ่งและชั้นสองพร้อมไฟส่องสว่างแบบเลดที่อบอุ่นและสงบเหมือนโรงแรมเคลื่อนที่บนรางเหล็กที่กำลังรอจะพาคุณฝ่าความมืดไปสู่แสงรุ่งอรุณ เสียงหวูดดังขึ้นก่อนขบวนจะเคลื่อนออกอย่างช้าๆเมืองใหญ่ค่อยๆถอยห่างออกไปไฟระยิบระยับของกรุงเทพมหานครจางลงกลายเป็นแสงของชานเมืองเสียงล้อกระทบรางจังหวะสม่ำเสมอ กลายเป็นเสียงดนตรีของการเดินทาง บางคนเอนกายบนเตียงบางคนมองออกไปนอกหน้าต่างปล่อยให้ความคิดลอยไปพร้อมเสียงลม เมื่อรถไฟแล่นผ่านจังหวัดอยุธยา คุณอาจมองเห็นเงาของวัดเก่าแก่และเจดีย์ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางแสงไฟสลัว เมืองโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรไทย ผ่านไปอย่างเงียบงันแต่งดงามในยามค่ำคืนการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ของร่างกาย แต่เป็นการผ่านกาลเวลาจากปัจจุบันสู่ความทรงจำของอดีต ในห้องอาหารกลิ่นอาหารไทยหอมอบอวลขณะที่พนักงานเสิร์ฟข้าว ผัดกะเพราและแกงเขียวหวานรสชาติจัดจ้านพร้อมรอยยิ้มของเจ้าหน้าที่ทำให้การเดินทางอบอุ่นขึ้นมากทุกโต๊ะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนา เสียงกระทบของจานแอร์และแก้วประสานกับจังหวะของล้อรถไฟ เป็นดนตรีแห่งการเดินทางที่ไม่มีใครแต่งแต่ทุกคนได้ยิน ยามค่ำคืนมาถึงอย่างช้าๆแสงไฟภายในหรี่ลงม่านถูกดึงปิดเสียงพูดคุยเงียบลงเหลือเพียงเสียงล้อที่กระทบกับรางเหล็กซ้ำๆคล้ายกล่อมให้ผู้โดยสารหลับไหล ขบวนเคลื่อนผ่านป่าทุ่งนาและหมู่บ้านเล็กๆที่มีเพียงแสงไฟส่องจากบ้านเรือนประปราย ความเงียบสงบนี้คือเสน่ห์ของการเดินทางทางรถไฟที่ไม่มีเครื่องบินลำไหนให้ได้ ช่วงดึกรถไฟเริ่มไต่ระดับขึ้นสู่พื้นที่สูงของภาคเหนือ อากาศเย็นลงเล็กน้อย ลมที่ลอดผ่านหน้าต่างแผ่วเบาเสียงหวูดก้องสะท้อนในหุบเขาเป็นช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และความอ่อนโยนของการเดินทางที่ไม่เร่งรีบ เมื่อรุ่งเช้ามาถึงแสงอาทิตย์แรกเริ่มสาดผ่านขอบฟ้าใกล้จังหวัดลำปาง หมอกบางๆคลุมอยู่เหนือทุ่งนาและต้นไม้เสียงนกร้องต้อนรับวันใหม่ทุกคนเริ่มตื่นเตรียมตัวสำหรับช่วงสุดท้ายของการเดินทาง บางคนจิบกาแฟร้อนมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นภูเขาสลับซับซ้อนและหมู่บ้านที่ค่อยๆตื่นจากนิทรา ขบวนรถไฟเคลื่อนผ่านอุโมงค์และสะพานหลายแห่ง ตัดผ่านหุบเขาและแม่น้ำอย่างงดงาม ทุกช่วงโค้งเหมาะสำหรับภาพถ่ายที่เต็มไปด้วยชีวิตและธรรมชาติ เสียงประกาศดังขึ้นบอกว่ากำลังจะถึงสถานีเชียงใหม่ ผู้โดยสารเริ่มเก็บสัมภาระเตรียมใจสำหรับการสิ้นสุดของการเดินทางที่แสนประทับใจ เมื่อขบวนชะลอความเร็วและจอดนิ่งที่สถานีเชียงใหม่ คุณจะเห็นภูเขาล้อมรอบเมืองและกลิ่นอายของภาคเหนือที่แตกต่างจากกรุงเทพมหานคร อย่างสิ้นเชิงคุณก้าวลงจากรถไฟพร้อมรอยยิ้มแม้จะใช้เวลากว่า 12 ชั่วโมง แต่ไม่มีช่วงไหนที่รู้สึกว่านานเลย เพราะทุกนาทีคือประสบการณ์ที่น่าจดจำ รถไฟขบวนที่ 9 อุตราวิถี ไม่ใช่แค่พาหนะมันคือเรื่องราวมันคือสะพานเชื่อมระหว่างความทันสมัยและความงดงามของอดีต เป็นการเดินทางที่ทำให้คุณได้เห็นประเทศไทยในมุมที่ไม่เคยเห็นจากฟ้าหรือถนนใดๆบนโลก เมื่อคุณหันกลับไปมองขบวนรถไฟที่เพิ่งพาคุณมาถึงเชียงใหม่ มันจอดสงบนิ่งใต้แสงแดดยามสายเงาสะท้อนบนตัวถังยังเปล่งประกายราวกับกำลังบอกลา และในใจคุณยังคงได้ยินเสียงล้อรถไฟกระทบรางเบาๆเสียงที่ไม่ใช่แค่จังหวะของเหล็กและล้อ แต่คือเสียงหัวใจของการเดินทางในดินแดนที่ชื่อว่า ประเทศไทย